สบายดีพี่น้องบ่าวอีสานฝั่งลาวก็สิต้มกบกินตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะได้เมนูกบมื้อนี้ นี่ มีใบบักขามอ่อนพี่น้อง และก็ข่าพี่น้องข่าอ่อนเนาะอืมข่าอ่อนกะหัวสิงไคเนาะพี่น้องเนาะใส่พอตัดคาวเนาะบ่ให้มันมีกลิ่นคาวพี่น้องตอนนี้น้ำกำลังเดือดเนาะพี่น้องเนาะบ่าวอีสานก็ใส่หัวผักเทียมเนาะสามยิ้มลงไปเนาะน้ำได้ที่เด้อพี่น้องเนาะพี่น้องมื้อนี้เรามาปรุงกันเนาะใส่เกลือกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเกลือก็ได้พี่น้องเกลือลงจักหน่อยรสดีพี่น้องเป็นนัวใส่ลงไปใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเลยอืมจากนั้นเราก็เอาข่าลงใส่เนาะพี่น้องเนาะเอาข่าลงใส่หม้อพี่น้องข่าแล้วก็ใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อนลงไปเนาะพี่น้องเนาะอืม
โตน้อยๆนะเอ้ยไม่เอา
บ่มีแต่กบเนาะพี่น้องเนาะพอดีเพิ่นไปเห็นแม่ค้าเนาะได้อึ่งมาถุงหนึ่งเนาะสิต้มทั้งกบทั้งอึ่งเนาะในหม้อเดียวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะเมนูมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องต้มกบต้มอึ่งเนาะพี่น้องตอนลงอาศัยหม้อกะสิบ่ค่อยอั่นถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะมีแต่ถ่าถ่ายตอนมันสุกเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะน้ำกำลังเดือดพี่น้องเลยเรือนครัวก็โหกๆพี่น้องจากนั้นเราก็เอาหัวสิงไคลงพี่น้องนี่ปลาตัวเครื่องหอมพี่น้องเลยมีหัวสิงไคใบบักขามอ่อนข่ามีทั้งกบมีทั้งอึ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ว่าสิได้กินแต่ต้มกบได้กินทั้งอึ่งพี่น้องเขาจะเอามาขายจากนั้นเราก็รอให้มันสุกเนาะพี่น้องเนาะให้มันสิเปื่อยๆเนาะพี่น้องปิดฝาหม้อไว้ รอมันสุกมันเปื่อยกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ชมบรรยากาศภายในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเฮือนซานบ้านซองบ่าวอีสานฝั่งลาวก็ได้เนาะ เฮือนก็บ่ได้หรูหราคือบ้านคือเมืองดอกพี่น้องเอ้ย บ่าวอีสานก็บ่มีแต่เฮ็ดไฟล์ทั้งช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นสร้างนำพี่น้องเฮ็ดงานชั้นสูงพี่น้องกินหาเงินชั้นสูงพี่น้องเอ้ย ติดตั้งจานดาวเทียมพี่น้องเอ้ยเป็นกล่องของ พี เอส ไอ เอส ทู เอ็กซ์ พี่น้องเนาะ ที่กำลังใช้งานดีเนาะพี่น้องเป็นกล่องเป็นกล่องมาตรฐานเนาะ เบิ่งแล้วบ่ค่อยติดขัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสะดวกสบายเนาะ อ่า มีแต่ถ้ารอบัตรมันสุกเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาเฮ็ดแจ่วรอท่าซ้ำๆมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หมักพริกผงพี่น้องแป้งนัว น้ำปลาแดก และเฮาสิจี่หัวหอมนะพี่น้อง ตำใส่กับแจ่วมันจังมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติแซ่บเนาะเฮาสิเสียบแล้วเฮาสิจี่เนาะนี่พี่น้องเฮาสิเอาไม้แหลมเนาะเหลาไม้แหลมแล้วเสียบพี่น้องเสียบหัวหอมสิจี่เฮ็ดแจ่วกินกับต้มกบต้มอึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้รสชาติมันนัวเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ยังรอท่าต้มอยู่เนาะพี่น้องรอท่ามันสิเปื่อยๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไขเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องปาดโธ่พี่น้องหอมทวนเลยเนี่ยนี่มีทั้งกบมีทั้งอึ่งพี่น้องอยู่ในหม้อเดียวนี่ปาดโธ่พี่น้องมาเบิ่งนะอื้อหือหอมทวนๆพี่น้องเลยหอมข่าหอมหัวสิงไคพี่น้องอืมกบกับกบไข่เด้อพี่น้องเด้ออื้อหือ <coughs> ในเวลากินข้าวเช้าเด้อเด้อพี่น้อง อื้อหือกบ กบไข่ซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตัวบักใหญ่นะ มีทั้งกบมีทั้งอึ่งพี่น้องมื้อนี้โอ้ยเมนู มีแต่เมนูคักๆพี่น้อง อึ่งก็มีพี่น้อง ถุงละสามพันกีบพี่น้องแต่ตีเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ประมาณนะ สี่สิบบาทพี่น้องเลย ตีเป็นเงินไทยก็ อืม เนาะ เดี๋ยวน้ำใส่จักน้อยพี่น้องพอได้สด แจ่วพี่น้อง สุดยอดเลยบัดนี้ เมนูมื้อนี้พี่น้อง ต้มกบต้มอึ่งใส่ใบมะขามหน่อยพี่น้องเลย
ต้มไม่เปื่อยสิจะยะอยู่
ฮะ เพิ่นว่าต้มบ่เปื่อยพี่น้องถามแล้วต้มอยู่บ่
อืมอืม
อืมพี่น้อง อืมผู้กินก็ได้
ต้มเลย
อันนั้นนั่นกินเอากินเอาพี่น้องเลย มันแซ่บ
ไปค้างอีก
อืมสิแซ่บแฮงเนาะ กินบ่ปากบ่ตีงพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันต้มกบต้มอึ่งพี่น้อง บ่าวอีสานฝั่งลาวก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ โอกาสหน้ามือใหม่บ่าวอีสานก็สิได้ประทายคลิปงานบุญบั้งไฟบ้านท่าโพเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มีบั้งไฟล้านแล้วก็บั้งไฟแสนแล้วก็มีพี่น้องมาแต่ฝั่งไทย หลายพี่น้องที่สิมาหลิ้นงานบุญบ้านท่าโพเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวอีสานฝั่งลาวก็สิขอคำว่าสบายดีพี่น้อง